ให้ลูกกินขนมเด็กได้ไหมแม่ กินได้ค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่เคี้ยวกลืนอาหารได้ ไม่สำลักไม่ติดคอ หยิบจับอาหารเข้าปากได้ หรือลูกนะคะมีอายุประมาณ 8 เดือน คุณแม่ก็สามารถที่จะให้ลูกเริ่มกินขนมสำหรับเด็กได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถให้ลูกกินขนมเด็กออร์แกนิกของXongdurBabyได้ เมื่อลูกอายุ 8 เดือนขึ้นไป มี 2 สูตรให้เลือกดังนี้ค่ะ สเต็ปสำหรับลูกๆอายุ 8 เดือนมี 2 รสชาตินั่นก็คือ พัฟข้าวออร์แกนิกมันเทศรสส้ม และพัฟข้าวออร์แกนิกมันม่วงรสบลูเบอร์รี่ค่ะ และสเต็ปสำหรับลูกๆที่อายุตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไปมี 3 รสชาติ พัฟข้าวหอมมะลิออร์แกนิกผสมควินัวและผักโขม พัฟข้าวหอมมะลิออร์แกนิกผสมสาหร่าย และพัฟข้าวหอมมะลิออร์แกนิกผสมโยเกิร์ต ที่ลูกทานแล้วได้พลังงานจากข้าว และมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของเม็ดเลือดแดง มีซิงค์ที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต และมีโคลีนที่ช่วยในเรื่องของระบบประสาท ดังนั้นหากต้องเลือกขนมให้ลูกกิน ควรเลือกเป็นขนมเด็กออร์แกนิกของXongdurBabyค่ะ ให้ลูกอร่อยได้ประโยชน์ไม่แพ้ ฝึกกระตุ้นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก หยิบขนมเข้าปากลูกได้ฝึกเคี้ยวฝึกกลืน จะให้ลูกกินขนมทั้งทีจะต้องฝึกลูกแบบนี้นะคะ เด็กดีจะได้กินขนมหลังกินข้าวหมด ภายหลังจากที่ลูกกินข้าวหมดนะคะ ผ่านไปแล้ว 2 ชั่วโมง คุณพ่อคุณแม่ถึงค่อยให้ลูกกินขนมค่ะ หลีกเลี่ยงการให้ขนมลูกก่อนกินข้าว ไม่เช่นนั้นลูกจะกินข้าวได้น้อย และให้ลูกกินขนมในปริมาณที่พอเหมาะ เมื่อกินแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะคะ